เห็นอยู่เอามันลงอยู่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับ มื้อนี้ เสาร์วันหยุดนะครับวันเสาร์ที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับมื้อนี้บาวาที่อยู่ที่ตลาด หนองแกนะครับหรือตลาดชมพู่บุตรนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตลาดอยู่เส้นบายพาสนะครับผมแยกอำเภอทวัดบุรีนะครับเส้นบายพาสร้อยเอ็ดออกไปอำเภอทวัดบุรีนะครับอยู่ห่างแยกประมาณสองร้อยเมตรเด้อครับพี่น้องนะครับทุกเสาร์วันเสาร์ผู้ใดมาหางัวหาควายไปเลี้ยงนะครับสำหรับ มื้อนี้นะครับพามาเบิงนะครับควายงามๆทาง ตลาดชมพู่บุตร นะครับผม มื้อนี้มาเบิงราคาควายก่อนนะครับ เบิงแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องท่านที่เข้ามาชมแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งตัวแรกกันเลยนะครับผมจะบาทนะครับพ่อนี่ตัวนี้
เปิดไว้ซื้อมาหาร้อยครับ
เปิดไว้สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย สี่
ลดได้ลดได้นิดหน่อย
สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับอายุหลายมาได้ครับผมตัวนี้
แม่น สิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือนนะครับเป็นควายแม่สาวนะครับผมเป็นลูกสายได้ก็ครับพ่อ
เป็นลูกกลมครับ
เป็นลูกสายกรมปศุสัตว์เนาะ
ครับ
คือเป็นควายนำเชื้อของกรมปศุสัตว์นะครับ นะครับอายุ ปีเท่าไหร่ครับ
ปีสามเดือนครับ
ปีสามเดือนนะครับปีสามเดือนนะครับ เอาตาแต้มแก้มจ้ำอยู่นะครับพี่น้องนะครับข้ออ่องอยู่นะครับ
แม่นครับอัตลักษณ์ อัตลักษณ์ใดหมด
อัตลักษณ์ได้เบิดนะครับถุงเท้าขาวนะครับ เชื่องดีเนาะ
เชื่องครับ
เอาเชื่องดีนะครับส่วนสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับผม
ร้อยสามสิบเอ็ดครับ
ร้อยสามสิบเอ็ดนะครับเปิดไว้สี่หมื่น
ห้าพันห้าร้อยครับ
สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับสี่หมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับคนนี้เพิ่นมาสองตัวนะครับตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับอนาคตพอพันธุ์นะครับจักปีนะครับอายุเพิ่น
ตัวนี้อายุยี่สิบแปดเดือนครับ
ยี่สิบแปดเดือน นะครับสายใดครับ
เป็นบักแบงขอนแก่นครับ
อ่าอันนี้ก็ครับ
บักแบงครับ
แบงค์นะครับ
ช่วยขอนแก่น
เอาครับพอ
เพราะว่าแม่เป็นอุดรครับ
อืมพอพันธุ์นี่เป็นอ่าซื้อแบงค์เนาะ เอาซื้อแบงค์มาจากพอพันธุ์จากขอนแก่นเนาะ นะครับ เดี๋ยวพาเบิ้งหนาเพิ่นจักหน่อยนะครับ ส่วนสูงอยู่เท่าไหร่ครับวัดมา
ร้อยสี่แปดครับ
ร้อยสี่สิบแปดนะครับร้อยสี่สิบแปดเปิดไว้หลายมาได้ครับตัวนี้ เปิดไว้เก้าหมื่นด้วยครับพี่น้องนะครับเปิดไว้เก้าหมื่นนะครับ เป็น
สมเป็นแล้วครับ
ควายผู้ อนาคตพอพันธุ์ผสมไปแล้วเนาะ
แม่ครับสิบห้า
เอาผสมมาสิบกว่าโตแล้วนะครับ ควายผู้อนาคตพอพันธุ์นะครับตัวนี้ เปิดไว้เก้าสิบเนาะ
แม่ครับ
อ๋อเบิ่งหน้าจังไรผู้ใดกำลังหาผู้คุ้มฝูงนะครับพี่น้องแม่เพื่อนสายได้สายเพชรอุดรบ่แม่ เอา
แม่เป็นอุดรครับ
ครับฝากเบอร์โทรนะครับผม
ปลายหูผมยังน้อยนะหัวหน้า
เอาครับปลายหูป่ะครับ
แม่นครับ
เอานี่นะครับ
นี่ติดมาฟอนมาหน่อยหนึ่ง
ติดฟอนมาหน่อยนึงนะเพิ่นว่านะครับ ครับพี่น้องสายเพชรอุดรนะครับ กระบันใหญ่ดีนะครับ วงเขาก็งามนะครับเอาเบอร์โทรไปได้ก็ครับผม
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
ห้าเก้าเจ็ดห้า
ห้าเก้าเจ็ดห้านะครับอีกรอบหนึ่งนะครับผม
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
ห้าเก้าเจ็ดห้า
ห้าเก้าเจ็ดห้านะครับผมผู้ใดมักควายงามแต่ผู้อนาคตพอพันธุ์แล้วก็ เอ่อควายเมียนะครับผมควายอยู่ สวัสดีครับผมอำเภอจังหารนะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้เพิ่น เอามาสองตัวนะครับผม เอามักก็อย่าลืม นะครับผมลองโทรไปถามถามมาด้วยครับพี่น้องนะครับ เนี่ยนะครับเอาขายเราขายเราพ่อตัวนี้ <laughs> ไปไล่ไปได้แล้วพ่อ
ว่ายเบาเจม อ๋อมือว่านกันเบิ้งเบิดมือ
<laughs> บอกว่าที่ครับผมช่องลูกข้าวเหนียวครับ
วันว่าที่โทษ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 
<laughs> ไล่ไปได้แล้วพ่อขายไปแล้วบ่
ไอ้ พอ
โอ้
พอซื้อเขาซื้อไปเขาฟาร์มลูก
อ๋อซื้อไปเขาฟาร์มนะครับได้มาไล่ไปได้แล้วพ่อนี่
หาที่เจ็ดเนี่ย
ห้าหมื่นเจ็ดนะครับท่องแล้วพ่อ
เขาเขาว่า
เขาว่า
เขาว่าท้องในสามเดือน
อ๋อเขาว่าท่องในสามเดือน
เออแล้วเขาก็ไม่เห็นน้ำเขาเนาะลูกเนาะ
เอาจะไม่ตรวจเอาพ่อ
ครับ
ห้ารถไปนะครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ <laughs> เอาไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวมา
เจ้าเอาไปเขาค่ายงัวหรอครับไอ้
บ่ทันได้ทายอยู่
ได้ให้ร้ายวันไหน
มาเอาแมนเขาก็มาเออสาย ไล่ไปแล้วครับ
สี่สิบสองครับ
สี่หมื่นสองครับ
ต่อได้ครับ
จักเดือนละอายุเพิ่น
อายุที่ว่างปีกุ๊กกล้วยอะไรเอ้ย
ปีกว่าๆนะครับสี่หมื่นสองนะครับ ครับสายพอกับผสมเหมือนบ้านเฮาบ่รู้รายละเอียดเนาะ
บ่รู้ผมพ่อ พ่อก็บ่รู้แม่ก็บ่รู้ซื้อเอาอยู่นี่
สี่หมื่นสองนะครับ ร้อยยี่สิบห้าถึงมาส่วนสูงประมาณปะ
น่าจะร้อยยี่สิบเจ็ดอยู่
อ่านะครับร้อยยี่สิบห้าบวกขึ้นไปอยู่นะครับ เอาครับ ราคาห้องเท่าไหร่ก็ครับ
สี่หมื่นสองต่อได้ครับต่อได้
สี่หมื่นสองต่อได้นะครับ
ส่งไหนส่งได้พร้อม
<laughs> เบอร์โทรเบอร์ได้ก็ครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
ห้าหกห้าหนึ่งไฟต่ำบุรี
ห้า ห้าหกห้าหนึ่งนะครับเอาควายอยู่อำเภอธวัชบุรีเด้อครับพี่น้อง
ไฟต่ำ
นะครับ เอา เอาเบิ้งเล็บจังหน่อยนะ
ตัวเธอกับมี่ครับ
ตัวเถิกนี่ร้ายไปไหนครับ
สามหมื่นห้า
เอาสามหมื่นห้านะครับเอาควายผูประมาณปีหนึ่ง ประมาณปีครึ่งนะครับ สามหมื่นห้านะครับของควายต่ำนะครับ เอา เพิ่นมีสองตัวนะครับนี่แม่สาว แม่ลูกผูนะครับ แม่ลูกผูของผู้ใดน้อนี่ จะบาทละครับพ่อแม่ลูกผู
ไปเลยสองแสนครับ
อยากได้สองแสน
เออ
โอ้
เอาใกล้ๆเนี่ย
เบิ่งควายสองแสนพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งนะครับ
สูงร้อย ร้อยสี่สิบเจ็ด
สูงร้อยสี่สิบเจ็ด
เออ
นะครับพ่อเพิ่นว่า
ลูกผู้เดียว ลูกบักห้าแสน
อยากได้ อยากได้สองแสนนะครับ
เออต่ออะไรต่ออะไร
เอาลูกห้าแสนสิขาย
ลูกบักห้าแสนนี่
<laughs> เอาครับ เบิ่งนะครับพี่น้อง
เออเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา
ตัวผู้นะพ่อ
ตัวผู้
ลูกผู้แม่สมอีกไปครับ
แม่ยังยังยังเพิ่งท้องเป่าอยู่
อ่าแม่พ่อเดี๋ยวผสมนะครับจักเดือนละลูกเพิ่น
แปดเดือน
เอานะครับ ลูกห้าแสนเพิ่นที่ขายสองแสนครับคู่นี้นะครับแม่ท้องว่างพ่อเดี๋ยวผสมแม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ด
เออ
ท้องที่ไหนลูกที่ไหนพ่อนี่
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกนะครับ เอาเบอร์โทรพ่อเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ศูนย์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 สาม
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์สามตัวแล้วบ่
อ่าศูนย์แปดศูนย์สามตัว
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
สามหนึ่งเจ็ด
สามหนึ่งเจ็ดนะครับอ่าขอบคุณหลายๆครับพ่อ
ครับผม
อยู่อำเภอใดพ่อนี่
โอ้ใช่ครับ
อยู่โพชัยเด้อครับพี่น้องนะครับ
บ้านบ้านบ้านมหาแสนนั่นละ
เออนะครับบ้านเดียวกันนะครับ เอาบ้านก็ พอพันหาแสนนะครับ
ได้ป่ะ
ครับ
กล้วยหน่อยเด้อกล้วยหน่อยราคาถูก
<laughs> ควายหน่อยก็มีเหรอแม่
จ้า ตัวเล็กราคาถูกค่ะ
<laughs> ตัวผู้ตัวแม่เหรอแม่
ตัวเมีย
ตัวเมียครับพี่น้องควาย ควายหน่อยนะครับนิโกรนะครับ
กล้วยน้อยค่ะหมื่นกว่าบาทค่ะ
บ้านเฮาเอิ้นควายนี่กว่าหมื่นเท่าไรก็แม่
หมื่นห้าพันกว่าค่ะ
หมื่นห้าพันกว่าบาทนะครับเอาหมื่นห้านะครับ
บอกกันได้
ตัวแม่นะครับ
จ้าห้าพันห้าบอกกันได้
เอา นิโกรนะครับเหลือตัวเดียวนี่วะแม่
จ้า
เอาเบอร์โทรเบอร์ใดก็คุณแม่
เอ่อศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่
หกหนึ่งเจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
เอาไปเลี้ยงได้พอ
หกหกหนึ่งศูนย์
แม่ใส
แม่สายนะครับ
จ้า
ขอบคุณหลายๆครับแม่
ต่อได้คอยน้อย
เอาครับควายหน่อยครับผู้งบบ่หลายก็ซื้อตัวละหมื่นกว่าบาทนี่นะครับพี่น้องอยากเลี้ยงนะครับ อ่าครับ เบิ่งแม่ลูกของเพิ่นนะครับไล่ไปแล้วครับพ่อแม่ลูก
แม่ลูก มาขายหกสิบเจ็ดครับ
หกหมื่นเจ็ดนะครับลูกผู้ให้แม่ก็ครับ
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่นะครับหกสิบเจ็ด นะครับลูกตัวที่สองเหรอ ตัวที่สองแม่สมอีกไปครับผม
แม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างเนาะนะครับอยากได้หกหมื่นเจ็ดนะครับแม่สูงประมาณร้อยสี่สิบ บวกอยู่นะครับพี่น้องนะครับร้อยสี่สิบบวกอยู่ นะครับ เบิ่งรอบตัวจังหน่อยนะครับ
ถ่ายถ่ายมาใน
ครับ
ถ่ายผมนี้
ถ่ายกว้างดีนะครับส่วนมาก เอาครับถ่ายกว้างดีอยู่นะครับแม่กับลูกลูกตัวแม่นะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
ห้าเจ็ดสองสอง
ห้าเจ็ดสองสอง
ครับ
นะครับเอาครับมีคู่เดียวนี่เนาะ
ครับมีสำเนียงครับ
อ๋อโคมนี่เลยครับของผู้ใดเนาะครับนี่
ของคนไปใส่
บ่เห็นเจ้าของนะครับเพื่อนห้องไลน์มาเลยครับโคมนี่ บ่เห็นเจ้าของเพิ่นนะครับเดี๋ยวหาเจ้าของก่อน เจ้าบาทเนาะครับแม่ลูกนี่ใช่แล้วเจ้าของเพิ่นไปทางใด บ่เห็นเจ้าของครับพี่น้องลูกตัวดีครับ ลูกงามครับ คู่นี่นะ หาเจ้าของบ่เห็น ซื้อแล้วพ่อนี่
ซื้อแล้วครับ
โอ้ได้มาหลายปานใดพ่อซ้ำนี่
ซื้อสามสิบห้า
ซื้อสามหมื่นห้านะครับแม่สาว
ครับ
สามหมื่นห้าครับพี่น้อง เอาไปเลี้ยงวะ
นะครับเพิ่น ครับเอาไปเลี้ยงเพิ่นมาคุ้ม เสียต่ออยู่นี่
อืมเพิ่นมากุ้มสื่อต่ออยู่นะครับสามสิบห้านะครับโอ้ได้ของดีเราไปเลี้ยงแล้วพ่อวันนี้
ว่าไงครับ
นะครับล่ำยาวหนังดีนะ พี่น้องครับ นี่ครับควายแม่นะครับเพิ่นซื้อสามหมื่นห้าในตลาดนะครับเพิ่นว่านะครับเพิ่นสิเอาไปเลี้ยงนะครับแต่ว่า ก็มีคนนำมาให้กำไรเพิ่นอยู่นี่นะครับ
ทำใหม่ผมได้ครับ
เอาครับไปเยี่ยมเพื่อนได้แล้วพ่อนี่
มีผู้ใช่ครับ
อยู่โพชัยนะครับเอาควายงามเพิ่นนะครับอีก ปีสองปีนี่ใหญ่ เกินร้อยสี่สิบห้าพุ่นละผมว่า นะครับ
สามสิบห้าแยกมันแยกว่าได้พวกแยกกันราคาหลาย
อ๋อ นะครับ หลายไหมล่ะพ่อคู่นี่เปิดไว้
กูนี่เจ็ดหมื่นเจ็ดละ
เจ็ดหมื่นเจ็ดนะครับเอาแม่ประมาณร้อยสี่สิบอ่าลูก
บ่ถึงบ่ถึงร้อยสามสิบกว่าเนี่ยละ
ร้อยสามสิบกว่านะพ่อ
เออ
เอามาถึงก็
แต่ว่าใส่ว่าสีสันงามมือซื้อ
ครับประมาณร้อยสามสิบห้าบ่ ลูกมันนี่จักเดือนละพ่อ
ห่วยลูกวันบ่เกินห้าหกเดือนนี่ละ
ห้าหกเดือนเนาะ ลูกคือโตดีนะครับเพราะว่าตั้งแต่ละพ่อนี่เพราะว่าน้ำบ้านนี่บ่
ห่วยอันเสื้อสายบักเบิ้ม
เสื้อ เอาครับสายเบิ่มบ่ครับ
เสื้อสายเบิ้มแต่ว่าบ่แม่นเบิ้มพันล้านมาได้ดอก
อ่าแต่ว่าพอหังว่าไม่เบิ่มพันล้านเนาะ
เบิ้มเจ็ดแสนเนี่ย
แต่ว่าเบิ่งพี่น้องเอ้ยกระถูขางามดีดีนะครับเบิ่งหน้าตรงเพิ่น ครับแม่กับลูกคู่นี้ เอาครับ เปิดไว้เจ็ดสิบเท่าไรก็พ่อ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้านะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
เบอร์โทรบ่มีนี่ล่ะ
บ่มีเบอร์โทรบ่
ครับเพราะว่าเขายึดเบอร์โทร
เจ็ดหมื่นห้า
ผมตรงรถ
อยู่บ้านไหนพ่อนี่
อยู่บ้านหนองตะไคร้
บ้านหนองตะไก่อำเภอ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองนะครับบ้านหนองตะไก่อำเภอเมืองคุณพ่อยังก็ครับ
พอ จ้อยห้อยจ้อย
พ่อจ้อยนะครับบ้านหนองตะไก่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนี่เด้อครับพี่น้อง นะครับแม่
หน้าวัดไปเลย
หนาวเฮียนอยู่หนาวัดนะครับ
ขันไปหาบ่ได้กลับมาซื้อเมากลับ
เฮียนอยู่หนาวัดนะครับ ผมมีตำหนิยังเนาะพ่อ
ครับครับผมนี่ครับ
เอาครับขอบคุณหลายๆพ่อ
โอเคครับผม
เบิ่งแม่ลูกคู่นี้นะครับจะบาทแล้วครับอ้ายแม่ลูก เจ็ดสิบเจ็ดนะครับแม่ผสมอีกไปฮะ ยังพ่อเนี่ยผสมนะครับเจ็ดหมื่นเจ็ดนะครับ เมืองไทยนะครับลูกตัวแม่ด้วยครับพี่น้องนะครับเจ็ดสิบเจ็ด จะโค้งงามครับวันนี้นะครับ ไปตลาดร้อยเอ็ด นะครับวันนี้วันที่สี่กรกฎาคมนะครับ มานำกันนะครับนี่ คู่นี้เท่าไหร่ครับ แปดหมื่นนะครับอ่าคู่นี้แปดหมื่นแม่ก็สูงกว่าอยู่นะครับแล้วลูก ลูกกับวันนี้กันมันไหลนะครับ คู่นี้นะครับเจ็ดสิบเจ็ดนะครับก็แปดหมื่น นะครับลูกตัวแม่ทั้งสองนะครับอันนี้ลูกที่ สองป่ะครับ ลูกสองนะครับแม่ท้องว่างตัวนั้นแม่ผสมหรอบ่คู่นั้น ท้องว่างคือกัน นะครับท้องว่างคือกันลูกตัวแม่นะครับ ลูกประมาณตัวที่สองหรือสามครับ ลูกตัวที่สาม ครับผม เอานะครับงัวควายอยู่อำเภอไหนครับนี่
มาแต่อุบล
มาจากอุบลนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไหนครับไอ้
จำบ่ได้ครับ จำได้อยู่
<laughs> จำเบอร์โทรได้ปะครับ ศูนย์หกหนึ่ง
สี่สามหกศูนย์
สี่สามหกศูนย์
สี่สี่หนึ่งครับ
สี่สี่หนึ่งนะครับเอาขันมักเด้อพี่น้องนะครับอยากได้ไปเลี้ยงนะครับแต่ลูกมันกับมันกับถูกขากับงามนะครับขาใหญ่ว่ามันควายผูนะครับ <laughs> หนังหนานะครับ ถูกขาปานควายผูพี่น้องตัวนี้ นะครับลูกสาวเพิ่นนะตัวดี นะครับ ถ่ายก็งามนะครับ ถ่ายก็เต็มงามดีนะครับพี่น้อง เอาผู้มักอยากได้ไปเลี้ยงกับเบอร์โทรก็ตามที่ขอให้เด้อครับ นะครับ มักอยากได้ไปเลี้ยงก็ต่อรองเอานะครับส่วนมากราคา ซื้อขายก็สิเป็นราคา ห้องไว้นะครับเพื่อต่อรองในตลาดนะครับ โอ้ ไหวคาราบาวพี่น้อง ต้องห่วงนะครับ คาราบาวครับ โอ้แต่ผมแต่ทายมากผมก็พอตัวนี้แหละคักแล้วนะครับเบิ้งเขา เจ้าบาทแล้วครับค่อยคาราบาว
คาราบาวสามหมื่นห้าละ
คาราบาวสามหมื่นหานะครับพี่น้อง
ของเก่าละห้อยจ้อยที่เก่าละละ
ห้อยต่อยคือเก่าด้วยครับพี่น้องนะครับ เอา ห้อยต่อยนะครับผมแม่ลูกคู่นึงนะครับ
ลูกรอ
<laughs> คู่นี้ก็แม่นบ่พ่อนี่
ผู้นี้ก็แม่นครับ
หลายไปได้พ่อ
ผู้นี้เปิดแปดหาครับ
คู่นี้เปิดแปดหมื่นหานะครับห้อยต่อยนะครับผมบ้านยังก็พ่อ
บ้านน้องตะไคร้
ห้อยต่อยบ้านน้องตะไก้นะครับผม เอาอำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมห้อยต่อยบ้านน้องตะไก้อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เฮียนอยู่หน้าวัดเด้อพี่น้องเข้าไปบ้านน้องตะไก้ถามหาได้เลย นะครับ <laughs> เบอร์โทรบ่ได้พกนะครับ
เบอร์โทรนะครับแม่ออก
เอาครับเมียยึดไว้แล้ว <laughs> โอ้แสดงว่าให้เบอร์โทรมานี่อันตรายตัวนี้ <laughs> เอาเบิ่งแม่ลูกนะครับ แม่สาวงะ
หมัน
กล้วยว่าท่านเคยเฮ็ดเทียนะ
เออหมัน
มันมันนะ
จะบาทละพ่อจะบาทละคุณพ่อ
สามห้า
สามหมื่นห้า
ครับ
ผู้เมียละพ่อนี่ ตัวเมียนะครับสามหมื่นห้าครับ เอาตัวเมียสามหมื่นห้านะครับ ผสมไปพ่อ
เออยัง
ยังไม่ได้ผสม
หมัน
นะครับเอามันบ่
มันมันบ่ท่านมันค่อยบ่ท่านพร้อมซึ่ง
แน่
มันก็เรียกมันก็คือ
บ้านได้ความเสื่องเนาะ
ครับ
เอานะครับเบิ่งกระทู้ขาหนาจังหน่อยอายุถึงสามปีไปพ่อถึงสองปี
สองปีกว่า
เอา
สี่ปีแล้ว
โอ้ครับ
เอาเบอร์ตัวเบอร์ใดก็พ่อ
แล้วผมเนี่ย
ห่วยย้ายเด้อบัดนี้
ใช่ละย่ายอยู่ทางไหนละย่าย
ย้ายกับพวกเก่านั่นล่ะ
ใช่ล่ะ
สารคาม
ขายเองด้วยบ่
เออ
ฮะ
เขาขายเองด้วยบ่
ตอนนั้นตัวค่อยพอ
เอานะครับพ่อเพิ่นว่าเบอร์โทรอยู่น้ำย่ายแต่ย่ายก็ไปทางไหนบ่เห็นบ่เห็นย่าย
บาทนี่
จะบาทเนาะครับแม่ลูกตู้นี่
แม่ลูกหาหาจ้า
หาหมื่นหานะครับแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับเขาตู้ห้าสิบห้า ลูกตัวแม่นะครับแม่เป็นควายตู้หาหมื่นหาเหลือโคมเดียวนี่ป่ะครับ อันนี้ก็แม่นป่ะครับหลายไปไหนแล้วครับผมนี่
ตัวนี้แสนสองจ้ะ
แสนสองตัวละตัวตัวนี้ตัวเดียวป่ะ
ตัวเดียว
แสนสองตัวหุ่นเลยครับ
ตัวนั้นเก้าหมื่นห้า
เก้าหมื่นหานะครับตัวนี้ทองไป
ว่าแน่ใจค่ะ
ว่าแน่ใจเนาะแสนสอง
แต่ว่าขายลูกมันแล้ว
อ๋อแยกลูกไปแล้วเนาะ
อยากว่าหัน
เอาแยกว่างหันผูแม่แยกไปลูกมัน
ผูกตัวเมีย
ตัว ตัวแม่
ลูกตัวเมียตัวนี้ตัวผูก
โอ้ แยกลูกขายไปไรไปไหนลูกมัน
ลูกมันขายแสนสอง
ลูกขายแสนสองเหลือแม่แสนสอง
จ้ะ
โอ้ ร้อยเท่าไรครับส่วนสูงวัดมา
ร้อยสี่สิบเจ็ดตัว
ร้อยสี่สิบเจ็ดครับพี่น้องนะครับวัดมาร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับใหญ่ๆหนาๆเลยนะครับฟาร์มใดคอกใดอยากได้ควายไปเฮ็ดแม่พันธุ์นะครับตัวจริงงามนะครับตัวนี้เหลืออยู่แสนสองลูกแรกเนาะขายไป
จ้า
เอาครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าเก้าสอง
เก้าเก้าสอง
หนึ่งสามสามเจ็ดค่ะ
หนึ่งสามสามเจ็ดนะครับเอานมก็งามนะครับพี่น้อง
เอ๊ะจูให้เบิ่ง
เล็บก็ดีบุมีตำหนินะครับเนาะ
บ่จ้ะ
เอาเชื่องดีนะครับผมเชื่องดีนะครับควายอยู่อำเภอใดครับนี่
ประวัติค่ะ
อายุอำเภอธวัชบุรีนี่เนาะ
แม่นแม่นค่ะ
นะครับเอามาเบิ่งตัวจริงเลยนะครับพี่น้องนะว่าตัวตัวนี้งามอีหลีนะครับงามคักนะครับ
ให้เบิ่งวะ
เอาสมราคาเลยนะครับ
เอ๊ะจูให้เบิ่ง
เอาครับ แสนสองนะครับลูกเพิ่นตัวแม่แยกขายไปกับแสนสองคือกัน นะครับ
ย้อน YouTube นี่ล่ะ
<laughs>
ขายครูเลยจ้ะแพ็คครู
เอานะครับ แสนสองนะครับไอ้เพิ่น ขายงามๆนะครับเอายืนดีๆ เอาครับ ถือว่าเชื่องเลยนะครับ นี่อนาคตไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับหาพอดีๆใส่นะครับบ่มีผิดหวังแน่นอนนะครับพี่น้องผู้ อยากได้ควายงามไปเลี้ยงนะครับนี่มาพออยู่ตลาดร้อยเอ็ด นะครับผม เอาขอบคุณหลายๆครับผม
จ้า
เอาให้มันหมานครับ
ขอเบอร์โทรไว้บ่ล่ะ
เรียบร้อยแล้วครับผมครับ
กล้วยมันงามบ่กล้วยมันงาม
งามงามงามครับ จะบาทละพ่อผู้เบา ห้องไลฟ์มาไหนละพ่อ
ห้อง สามพันสามพัน สี่เจ็ด
สี่หมื่นเจ็ด นะครับ ควายผูนะครับอายุประมาณจักเดือนละพ่อ
ไม่สิสามปีสองปีกว่านี่ละ
อ่าสองปีกว่านี่เนาะ
เออ
นะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็คุณพ่อ
ห่วยม่วงจักเด้อ
พกโทรศัพท์บ่
ว่าบ่
ทีมงานมีบ่เบอร์โทร <laughs> เอาครับขอบคุณหลายๆครับพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นบ่มีเบอร์โทรนะครับตัวผู้นะครับ
อืม
เอา ในห้อยเพิ่นเห็นตัวงามๆเพิ่นก็ลุ่มเบิ่งแหละครับพี่น้องนะครับ ผมเว้าลุ่มต่อเอานะครับผู้เพิ่นอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ ส่วนมากในห้อยเขามากอะ ขออภัยครับพี่น้อง เอาไป เลี้ยงไปขุนนะครับ ถ้าเป็นตัวผู้ก็เข้าขุนนะครับ ในห้อยทาง เหนือนะครับทางเวียดนามนะครับเพิ่นมาซื้อ นะครับทาง ภาคกลางก็หลายนะครับ ตลาดร้อยเอ็ดสารคามนี่ถือว่าเป็นแหล่ง ยโสนะครับอุบลนะครับ ควายงามๆหลายนะครับ งามนะครับเจ้าบาทแล้วครับคุณพ่อ ยังต่อรองกันอยู่นะครับ แม่สาว เออ เขายาวนะครับ เนี่ย เจ้าบาทแล้วครับพ่อแม่ลูก
ขายหรอล่ะ
ขายแล้วนะครับ ไปไล่ไม่ได้นะพ่อซ้ำแม่ลูกซ้ำนี่ นะครับ ขายแต่ลูกมันนะครับเพิ่น แยกแต่ลูกขายนะครับ ไว้หน่อย <laughs> ตัวเจ้าบาทละพ่อซ้ำนี่ ตัวแม่นะครับ ตัวเจ้าบาทกับพ่อ สามหมื่นคู่นี่ เอาครับคู่นี่สามหมื่นครับพี่น้องนะครับควาย หน่อย ถือตัวแม่ทั้งสองนะครับสามหมื่นนะครับยกคู่ นะครับถือตัวละหมื่นห้านะครับ มีเบอร์โทรบ่ล่ะพ่อ เบอร์ได้ก็พ่อ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดสองหนึ่ง
เจ็ดสองหนึ่ง
เจ็ดหกสอง เจ็ดเจ็ดหกสอง
เจ็ดเจ็ดหกสอง นะครับ สองตัวสามหมื่นนะครับถือตัวละหมื่นห้าควายตัวละหมื่นกว่าบาทนะ
กล้วยแม่กล้วยแม่
เอาครับควายแม่นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อ แม่นี่ ใหญ่หนาแต่นะนะครับ งามติดทองแล้วบ่ครับแม่ก็หนาดีแท้ บ่ทันได้ติดทอง นี่เป็นควายผูน้อยนะครับถาม ผูน้อยผูน้อยตัวจักบาทแล้วคุณพ่อ ผูน้อยตัวจักบาทแล้วครับ
โอ้ตัวนั้นเก้าเก้าเลยละ
ตัวละสองหมื่นเก้านะครับผูน้อย อันนี้ตัวแม่ผู้ผูนี่ ตัวแม่หลายไปได้พ่อตัวแม่นี่
น้อยสิก็ไทยคือกัน
ขายพ่อผู้ผู้เพิ่นบ่มีเงินหลายก็มีเด้ผู้เพิ่นหมื่นสองหมื่นพ่อได้ได้ไปเลี้ยงก็มี
ผมว่าจักเบอร์ข่อยเลย
<laughs> จำเบอร์ได้บ่ล่ะพ่อ
บ่บ่บ่
อ๋อนะครับพี่น้อง ราคาก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ช่วงนี้ฝนตกฝนลงนะครับบ่อึดน้ำให้ง่วยกล้วยนอนบ่อึดหญ้าจักบาทละพ่อ
สามสิบสองครับ
สามหมื่นสอง
แต่ละตัว
ครับ ตัวละสามหมื่นสองตัวผู้อ่ะพ่อ
ครับครับ
ตัวผู้นะครับเป็นไงควายผู้มันนี่ขายดีป่ะพ่อ
บ่ค่อยได้ขาย
ในห้อยมาจากไสช่วงนี้
ผมก็บ่ทันรู้นี่
บ่อืม เวียดนามเข้าหลายบ่
ผมก็บ่ทันเห็นดิ
บ่ทันเห็นบ่มื้อนี้
ครับ
อืมมีแต่ไทยนำกันนี่เนาะมาซื้อ สามสิบสองนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อ
ครับครับ
สามหมื่นสองนะครับ มาเหลืองงามน้องพ่อเพิ่น <laughs> จะมาแล้วครับพ่อ สามหมื่นห้านะครับ ราคาห้อง แม่สาว ถึงสองไปพ่อสองปีไป สองปีนะครับ มีเบอร์ติดต่อบ่ล่ะพ่อหามีผู้อยากได้ไปเลี้ยงนำ <laughs> ฝากคนมาจำเบอร์บ่ได้นะครับ สามสิบห้านะครับ ค่าห้อง นะครับ หอยบางท่านเพิ่นก็บ่ได้ พกโทรศัพท์นะครับ บ่ได้ถามให้ก็ต้องขออภัยด้วยครับพี่น้องนะครับ
ไอ้เขาว่าว่า ว่าไปคือว่าว่า
แม่ลูกจะบาแล้วครับพ่อแม่ลูก
ลูกขายแล้วว่างั้น
ขายแล้ว
ขายแล้วขายแล้ว
โอ้ขายไล่ไปไหนล่ะครับ
ขายหกสิบห้า
ขายหกสิบห้านะครับแม่ลูกนะครับคู่นี้หกหมื่นห้านะพี่น้อง แต่ละช่วงนี้พ่อฟังนะครับราคาพ่อฟังหกหมื่นห้านะครับแม่สาวเจ้าบาทแล้วครับผม
สี่สิบห้าจ้า
สี่สิบห้าท้องว่างหรือผสมแล้วครับ
ยังยังอันนี้ยังบ่รับประกันจ้ะ
ยังไม่รับประกันเนาะนะครับห้องไว้สี่หมื่นห้านะครับ เอาเป็นควายแม่สาวนะครับบ่ทันได้ผสมนะครับ หรือผสมแล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็บ่แน่ใจนะครับเพิ่น ก็ไปเสือมาสี่หมื่นห้า นะครับเอาคันมีผู้อยากได้ไปเลี้ยงน้ำเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้า
หนึ่งศูนย์เก้าสาม
หนึ่งศูนย์เก้าสาม นะครับเอาอยู่อำเภอใดครับผม
ยังตลาดจ้า
อยู่ย่างตลาดนะครับขอบคุณหลายๆครับผม นี่ก็ แม่สาวตัวจักบาทแล้วครับผม
สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้านะครับเอาควายแม่สาวครับพี่น้อง สองหมื่นเก้านะครับส่วนสูงก็อยู่ร้อย ประมาณร้อยยี่สิบห้านะครับอ่าประมาณร้อย อ่าเกือบร้อยร้อยยี่สิบบวกนะครับแม่สาวอายุประมาณปีหนึ่งมีกี่ตัวครับมันนี่
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียว
เหลือตัวเดียวครับ
ครับเบอร์ได้ครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่หกห้า
สี่สองห้า
สี่หกห้าครับ
สี่หกห้า
ครับห้าห้าหนึ่งสองครับ
ห้าห้าหนึ่งสองนะครับเอา ผู้อยากได้นะครับควายไปเลี้ยงด้วยครับพี่น้องนะครับตัวนี้ นะครับหนังดีล่ำยาวอยู่นะครับราคาก็ถือว่าพอฟังนะครับสำหรับผู้ต้นทุนบ่หลายนะครับ <laughs> อยากได้ไปเลี้ยงขอบคุณหลายๆครับผม เบิ่ง แม่สาวควายงามนะครับเพิ่นยืนหุ่มกัน จะบาทแล้วครับพ่อนี่
ขายเพิ่นนะครับ
<laughs> โอ้นะครับมัน
ขายสี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองครับพี่น้องซื้อขายกันจบแล้วนะครับสี่หมื่นสอง
ประเทศไปซื้อขายอยู่
<laughs> เฮ็ดใบซื้อขายอยู่ เอานะครับอันนี้ควายงาม นะครับ หนังดีอ้วนดีเว้ย ผสมไปพ่อนี่
ท้องว่างท้องว่าง
ท้องว่างนะครับเอาแม่สาวด้วยครับพี่น้องนะครับ สี่หมื่นกว่าบาทนะครับราคาแม่สาว แม่ลูกเจ้าบาทแล้วครับไอ้
สี่สิบเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดนะครับ ลูกตัวแม่นะครับลูกตัวที่สองหรือสาม สองนะครับเอาครับสี่หมื่นเจ็ดแม่กับประมาณร้อยสามสิบ ส่วนสูงร้อยสามสิบหกอันนี้ก็แม่สาวบ่ โอ้อันนี้ของพ่อเพิ่น นะครับ เบอร์โทรเบอร์ใดครับไอ้ายครับมีผู้บักน้ำครูแม่ลูก เบอร์โทร
เก้าหาครับ
ศูนย์เก้าห้า
เจ็ดศูนย์
หกเจ็ดศูนย์
เก้าสามสองเจ็ด
เก้าสามสองเจ็ด นะครับเอาติดต่อไปเบิ่งอยู่อำเภอใดครับผมนี่ อยู่อาจสามารถด้วยครับพี่น้องนะครับไหว้ทางอาจสามารถนะครับ อ่าขอบคุณหลายๆครับผม
ถามมึง สิขายตัวอยู่ทับคนตีผมผู้ซื้อผม
เอา นะครับ งัวกันหลายครับพี่น้องนะครับฟังทาง โซนงัวนะครับเอางัวงามๆนะครับเอาปิดไทย แม่สาวที่เด็ดของพ่อเพิ่น <laughs> จะว่าแล้วครับพ่อ สี่หมื่นสองนะครับเบิ่งจักหน่อยนะครับ สี่หมื่นสอง ลูกตัวแม่นะครับสี่หมื่นสอง ประมาณเขาสองปีถึงไหมพ่อ เอาปุ๋ยแน่ๆเนาะเบอร์ได้ก็พ่อเบอร์โทร
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์
เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์
สามหกห้า
สามหกห้านะครับเอา แม่สาวด้วยครับพี่น้องส่วนสูงก็อยู่ร้อย ประมาณร้อยสามสิบห้าอยู่นะครับเอา เบอร์โทรกับผู้บ่าวน้อยนะครับอ่ามาขาย นะครับ มาขายควายน้ำพ่อใหญ่นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ นะครับเอาไว้สำนีก่อนเนาะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์มื้อนี้ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮาอยู่ที่ตลาดนะครับหนองแกชมพูบุตรนะครับ เอา นะครับ จะได้คลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับ แชร์นะครับติดตามเพจ นะครับลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องนะครับเอา นะครับ ดาวเหลืองๆกันมีก็ ให้มาพอเป็นกำลังใจจังหน่อยนะครับพี่น้องแจกดาวจังหน่อยนะครับ เอาสำหรับ นะครับมื้อนี้นะครับวันที่สี่นะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ก็มาเบิ่งควายนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ